สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง marter game Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นทัฟฟี่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ทุกคนสงสัยว่า อ่ะทำไมถึงพามาดูทัฟฟี่ ทัฟฟี่มันนี้ ทัฟฟี่ก็ปกติ นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเริ่มเกมครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย ไป จะเป็นหนูเนาะ เพราะทัฟฟี่เป็นหนู เดี๋ยวเชิญเพื่อนไปด้วยดีกว่า มาไหมเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน ไม่ต้องรอจับคู่เลย ไป อันนี้ผมได้ทัฟฟี่ฟรีเพราะว่า ผมไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเขาบอกให้เลือกตัวละครอันหนึ่งผมก็เลือกทัฟฟี่นะ นี่ทุกคนดูที่อาวุธของมัน มันเป็นอาวุธปืน RPG นะ มันไม่ใช่ปืน RPG ธรรมดานะทุกคน สมมติแมวตัวอื่นกำลังจับหนูตัวอื่นอยู่ เราสามารถเอาปืน RPG เนี่ยไปแทรกได้แล้วหนูก็จะร่วงนะทุกคน แล้วก็หนีได้ แถมปืน RPG เนี่ยยังเอาไปยิงประตูทางออกของหนูได้ด้วยนะ เออ นั่นแหละ คืออย่างสุดยอดผมโคตรชอบเลย แต่ไอตัวนี้อย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบแล้ว ชอบทัฟฟี่ตัวนี้ผมชอบแบบชุดนอนมากกว่านะ ไม่ชอบตัวธรรมดาตังค์ไม่มีอะ <laughs> นะคะจะลองให้เป็นนี้ เดี๋ยวเรารอก่อนนะ โอ้ทุกคนแล้วว่าเราน่าจะเลือกเทวดาทัฟฟี่ตั้งแต่แรกนะเนี่ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไปห้องรับแขก
The cat is on site.
ห้อง ฉันก็ไป ขอแค่อยู่แต่ว่าไม่มีเจ้าแมวก็พอ
Come chase me if you dare.
จะเอ๋ จะเอ๋ ไม่เหลืออะไรฉันเก็บเลยไม่มีสักนิดเดียว โอ้ย EXP เพื่อนเก็บไปแล้วอ่ะ น่าจะไปแทรกตั้งแต่แรกใช่ไหมทุกคน ไป เอา แหละค้างทุกคน ผมแนะนำเลยนะอย่ากระโดดมากนะไม่งั้นมันจะแหลก เครื่องใครที่ยิ่งไม่ดีอย่างผมเนี่ย แนะนำอย่ากระโดดเยอะนะเพราะว่า
Move out and grab the cheese.
ไม่บอกดีกว่า เปลี่ยนใจไปห้องอาหาร ทุกคนเคยเห็นผมปะ ห้องอาหารมันชอบมีนี่ มันชอบมีชีสใช่ไหมทุกคน และมันก็มีแมวไม่ได้มีแค่ชีสมันมีแค่แมวนี่เดี๋ยวผมยิงให้ดูเลยปืน RPG มา ต้องให้มันมาขวางกับผมก่อน มาดิ มาดิฉันมีปืน RPG ช่วยมา อ้าวยิงไม่โดน รีบนี้ก็เลย ผมยิงไม่โดนทุกคน ปล่อยฉันนะเฟ้ย มันเดินเล่นเหรอ ไอ้มันเดินเล่นเหรอทุกคน เฮ้ยมันเดินเล่นทุกคน
A wedge of cheese has been pushed through.
มา ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า อยากเจอปืน RPG ฉันไหมล่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้เมียนั่นไปไหนวะ จะจัดการด้วยปืน RPG อ๋อมันอยู่ห้องอะไรวะ ห้องอาหารปะ ห้องอเนกประสงค์อ๋อ ใต้ล่างนี่ <coughs> อันนี้ห้องอาหาร เฮ้ยชีส เราห่วงชีสก่อน เอาไปใส่ห้องรับแขกก่อนกันเลยทุกคน เห็นไหมผมบอกแล้วว่าห้องอาหารเนี่ยมันชอบมีชีสนะ ห้องอาหารไม่มีชีสก็บ้าไปแล้วใช่ไหมทุกคน อ้าว แกจำเอาไว้เลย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  ไปแล้วเฮ้ยเก่ง อึบ
A wedge of cheese has been pushed through.
อุ๊ยไม่ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ห้อง อาหาร
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอแมว ไอหนูไอแมวนะไอแมวนะไอแมว อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นี่แถมไอตัวเนี้ยมันสามารถกิ้งได้เลยทุกคน แต่เวลาถือชีเนี่ยทุกคนต้องระวังแมวให้ดีๆนะเพราะมันจะยังไงช้าลงกว่าที่เราเดินวิ่งหนีแมวธรรมดา นะ สนุกจังเลยมาต่อดิมาต่อดิมา วายไปแล้วไม่โดน วาย โอ๊ย ตายอีกแล้ว แต่ของมัน ไปแล้ว ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
There's a crack in the wall.
ประตูจะเปิดแล้วประตูจะเปิดแล้ว หนีก่อนหนีก่อน มันจะไล่ผมทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย จังหวะนี้เราต้องผมแนะนำเลยถ้ามีเพื่อนอยู่อย่า ไปเปิดประตูผมแนะนำเลยสำหรับเครื่องมีดีเนี่ยให้ผม ให้หนีไปที่ไหนที่หนึ่งที่ไกลจากแมว ให้เพื่อน เปิดประตู
A mouse has been caught.
พอเพื่อเข้าไปประตูเนี่ย
A mouse has been tied to a rocket.
เราก็จะชนะเลยไม่ต้องไปเปิดประตูเพราะว่ามันแหลก เอาผมหายแหลกแล้ว ให้ไปพักที่ไหนก่อนก็ได้แล้วก็มาสู้อีกครั้ง ปืน RPG มาส่งแล้วจ้า สาเพื่อน
A mouse has been rescued.
ว้ายฉันยิงเอา มีหนูสองตัวคานอยู่บนบกใช่ไหมทุกคน ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว หาย เก็บ RPG มา ไปเร็วไปเร็ว แหลกแหลกแหลกผมนั่งเข้าแหลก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 เข้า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 เนี่ยทุกคน เป็นใครคะก่อน เย้แม้ทุกคนเลยที่เราไม่ต้องไปเปิดประตูเลย เพื่อนเราก็จะสามารถเปิดได้แล้วเราก็จะชนะเลยทุกคนเลยไม่ต้องเข้าประตูเลยนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าใคร ช่วยเพื่อนเป็นอันดับหนึ่ง คนที่ช่วยเพื่อนได้เยอะที่สุดก็คือเทวดาเจอรี่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับตัวทัฟฟี่บ๊ายบาย